อุ๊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  ไปเลยเราไปต่อที่ชาวลัคนาราศีมีนเป็น ราศีสุดท้ายแล้วเนาะ วันนี้กวางก็จะมาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์ ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนเนาะ เฮ้ยท้องร้อง การอ่านวันนี้กวางจะไม่ได้แยกนะคะ ว่าเป็นสถานะไหนก็จะเป็นการอ่าน ภาพรวมว่าอารมณ์ของเพื่อนๆความรู้สึกของเพื่อนๆในช่วงเวลาจะนี้จะเป็นแบบไหนส่วนตัวเขาก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกประมาณไหนแล้วก็ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาเนี้ย จะมี mood and tone ประมาณไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามหรือว่าข้อสงสัยไว้หนึ่งคำถามนะคะเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่นางฟ้าเนาะช่วยหาคำตอบให้ ในตอนท้ายคลิปนะคะทีนี้ คำตอบที่ได้เนี่ยก็อย่าไปคิดเป็นจริงเป็นจังเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนนะคะ เก็บเอาไว้เป็นแนวทางแล้วก็ เพื่อไปตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะ คำตอบอาจจะเป็นได้ทั้งคำตอบที่ชัดเจนหรือว่าเป็นช่วงเวลา หรือเป็นคำแนะนำนะคะโอเค เรามาดูกัน โอเคเพื่อนๆได้ The Sun The Strength แล้วก็เก้าไม้เท้าอืม ส่วนเขาได้ The World สองดาบสองเหรียญ ภาพพลังงานความรักความสัมพันธ์ได้หนึ่งถ้วย แปดเหรียญแล้วก็ The Magician อืมความมีความรู้สึกว่านะ ขอดูแป๊บนะคะ เป็นราศีแรกที่รู้สึกว่าอุ๊ อ่ะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเพื่อนๆน่ะก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือความรู้สึกที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยมันก็ดีนะมันเป็น The Sun เลยนะคือรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันก็เติมเต็มเพื่อนๆแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เรารู้สึกดีๆอ่ะเรารู้สึกว่าเออมัน มันทำให้เรารู้สึกว่ามีแสงสว่างส่องสว่างอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ก็ว่าเพื่อนๆยังกลัวอยู่อ่ะ อืม เป็นเหมือนคนที่กลัวในกลัวที่จะมีความสัมพันธ์หรือว่ากลัวที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์เพราะเพื่อนๆได้ก้าวไม้อ่ะเพื่อนๆถึงตั้งกำแพงอยู่อ่ะ ยังไม่เปิดใจแล้วก็แบบ ยังยังยังไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แต่ถามว่าเห็นไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันดีอ่ะใช่ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นทีนี้ฝั่งเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง ทีนี้สลับกันได้นะคะฝั่งนี้ได้ The World สองดาบสองเหรียญ กวางมีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือกวางรู้สึกว่าสองคนเนี้ยเป็นคนที่มองความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เพื่อนๆก็มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็น The Sun ส่วนเขาก็มองว่ามันเป็น The World คือเป็นมันเป็น มันเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะ มันเป็นเป็นโลกใบใหม่ที่เขาไม่ที่เขาไม่เคยสัมผัส เออ มันเป็นโลกที่แบบที่แตกต่าง แล้วก็เป็นแบบ เป็นความรู้สึกที่เติมเต็ม แต่ว่าเขาก็ยังได้สองดาบกับสองเหรียญ ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพของคนที่แบบ ต่างคนต่างยังไม่มั่นใจ ต่างคนต่างยังเลลังเลสงสัย เพราะเขาได้ทั้งสองดาบแล้วก็สองเหรียญน่ะ คือถามว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ใช่ ใช่อยากพัฒนา รู้สึกดีใช่ แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจ ยังแบบลังเลลังเลอยู่ อืม ทีนี้ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็น หนึ่งถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็ The Magician ส่วนภาพรวมความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือต่างคนต่างก็ ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กันนะ เพราะว่ามันมี มันมีทั้ง Queen ถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็ The Magician ก็รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้มัน มันเป็นช่วงเวลาที่แบบต่างคนต่างก็จะแบบ เออ โอเค ก็จะค่อยๆลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ อืม แล้วก็ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กัน แต่ถามว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบเปิดใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีอะ มันไม่ได้มีพลังงานที่แบบแย่ขัดแย้งทะเลาะวิวาทหรือ หรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ว่ามันอาจจะเป็นคนสองคนที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรือว่า หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์หนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งอะ อืม เป็นอารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Love Oracle Card นะคะ ช่วยบอก Mood and Tone หรือว่าอารมณ์ของเพื่อนๆในช่วงเวลานี้หน่อยซิว่าจะเป็นแบบไหน Oops อืม คือกวางมีความรู้สึกนะวะ <laughs> นะว่าสองคนนี้อาจจะเป็นคนสองคนน่ะ ที่เพิ่งจะจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแย่ๆมา เพราะว่าต่างคนต่างก็แบบ ปิดใจอะ อืม เพื่อนๆได้อะไร เพื่อนได้ The relationship is over no second chance grow and transform your life คือถ้าเกิดเพื่อนๆอะเคยจบคาบความสัมพันธ์เก่าเพิ่งจบไปอะ คือมันกำลังจะจบบริบูรณ์แล้ว แล้วก็เพื่อนๆอะพร้อมที่จะแบบเติบโตแล้วก็ transform ชีวิตตัวเอง คือเหมือนว่าเติบโตเหมือน transformation อะ <laughs> เหมือน transformer คือแบบแปลงร่างอะ เออ จากอะไรที่มันแบบเคยไม่ดีอะ เราจะแปลงร่างกลับมามีความเข้มแข็ง แล้วก็แบบเดินหน้าต่อได้อีกครั้งนึง เขาก็เหมือนกัน เขาได้ seduction attraction flirting dating คือเขาก็มีความรู้สึกว่า คือเขากลัว คือเขากลัวพลังงานของแบบว่า เขาก็ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีบริสุทธิ์แบบว่าเขาก็กลัวว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบมือที่สอง สาม สี่ หรือเปล่า ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีแรงดึงดูดจะใช่ แต่ความรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่กลัว คือมันเหมือนคนกลัวสองคนน่ะ คนกลัวความสัมพันธ์สองคนที่มาเจอกันน่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็ยังมีทิศทางที่ดีนะ เพราะว่าต่างคนต่างก็จะแบบ ต่างก็จะแบบ เออ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ Moonology นะคะ มีอะไรจะแนะนำบ้าง Step out of your comfort zone อืม North Node ก็คือ คือเพื่อนๆต้องก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองได้แล้วอะ อืม คือไพ่อยากจะแนะนำว่าเราต้องก้าวออกมาจากพื้นที่ที่เป็น comfort zone อะ คือถ้าเรากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า กลัวที่จะแบบก้าวออกไปจากที่ที่เราแบบคุ้นเคยไปสู่ที่ที่เราไม่คุ้นเคยหรือเป็นที่ใหม่ๆอะ มันจะเป็นการปิดกั้นหรือบล็อกทำให้เราแบบไม่ได้เติบโตนะ เพราะฉะนั้นก็ก้าวออกไปนะคะ ก้าวออกไปจาก comfort zone ของตัวเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามหรือว่าประเด็นที่สงสัยหรืออยากรู้เอาไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวกวางจะให้ไพ่นางฟ้าช่วยหาคำตอบให้เนาะ แต่ว่าอย่าเก็บไปคิดจริงจังแล้วก็เอาไปตัดสินใจนะ โอเค นับหนึ่ง สอง สาม helpful people อืม คืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆถามอะ หรือว่าสงสัย หรือว่า คือไม่ต้องกังวลไป มันมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือ support หรือว่ามันจะมีคนที่ ที่พร้อมที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันกลายเป็นจริง แล้วมันประสบความสำเร็จ คือมันมีคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ตัวเรา หรือแม้กระทั่ง partner คู่คนที่ดีลกับเราด้วยอะ พร้อมที่จะทำให้เรื่องเหล่านั้นที่เพื่อนๆสงสัยหรือถามอะ มันประสบความสำเร็จได้ อืม ขอให้มีความคาดหวังไว้ เพราะว่ามันจะมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตัวตนของเรานะคะ หรือจิตใต้สำนึกของเรามีอะไรอยากจะสื่อสารกับเราบ้าง สองใบเลย มา Align your intentions with your action อืม เห็นไหม คือเพื่อนๆมีความรู้สึกที่ดี แต่ว่าตัวเองอะปิดกั้นตัวเอง ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้เรา align หรือเขาเรียกไง ปรับจูน เออ ปรับจูนความรู้สึกในใจ ความคิด แล้วก็การกระทำของเราอะ ให้มันสอดคล้องกัน เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆอะ มีความรู้สึกที่ดี อยากเริ่มต้น อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ แต่ว่าสิ่งที่กระทำออกมา ก็คือยังปิดกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อยากที่จะแบบ เออ ให้ ให้จัดเรียงทุกอย่างให้มันแบบ ให้มันสอดคล้องกันเนาะ อืม เพราะว่ามันจะได้ทำให้เราอะก้าวไปข้างหน้าได้ อีกอันนึงนะคะ believe in yourself unleash your inner unicorn อืม ก็คือให้เราเชื่อมั่นในตัวเองอะ แล้วก็แบบปลดปล่อยความเป็นแบบยูนิคอร์นของตัวเราออกมา อืม คือ คือทุกคนมันมี มันมี มันมีความสวยงาม มันมีแบบ มันมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะค่ะออกมาใช้มันให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ แล้วมันจะนำพาเราอะไปสู่ความสุขที่แบบ เออ ไม่ใช่ปิดกั้นตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมความรักความสัมพันธ์นะคะ กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนประจำสัปดาห์นี้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์กันใหม่ ในสัปดาห์หน้า หรือเพื่อนๆอยากจะดูรายละเอียดนะคะ ก็ไปดูในคลิปพลังงานรายเดือนเนาะที่กวางจะแยกให้สำหรับคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วคนมีคู่ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า